เฮ้ยบุ๊กกูวางแผนเกษียณให้ตัวเองแล้วว่ะ อ้าวดีดิพี่ ตอนนี้อายุ สามสิบ เงินเดือน ห้าหมื่น เก็บเงินเดือนละหมื่นเท่ากับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของรายได้ ตามสูตรเป๊ะเกษียณได้ชัวร์ เออ ถ้าเก็บใส่ไหฝังดินน่ะพี่จะได้ สาม ล้านกว่าเลยนะ แต่ถ้าพี่เอาไปลงทุนได้ผลตอบแทนปีละ เจ็ดเปอร์เซ็นต์น่ะ เงินก้อนนี้จะกลายเป็น สิบเอ็ด ล้าน โหดปะ เอามันแน่นอนสิครับ ใครๆก็รู้ป้าว่าต้องลงทุนน่ะ เห็นไหมโคตรรวยเกษียณชิวแล้วเว้ย ใจเย็นก่อนเพราะเศรษฐีเงินล้าน สิ่งสำคัญมันอยู่ที่ว่าพี่อยากใช้เงินเดือนละเท่าไหร่ตอนเกษียณ สองหมื่นห้าพัน ก็พอ ไม่ต้องอะไรเยอะแยะ สองหมื่นห้าพัน ในวันนี้มันจะกลายเป็น หกหมื่น อีก สามสิบ ปีข้างหน้านะพี่ รวมๆแล้วพี่ต้องมี สิบแปด ล้านเอาไว้ใช้หลังเกษียณนะต้องมี สิบแปด ล้าน สิบแปด ล้าน โอ้โห โอ้ยพอไม่เอาแล้วกระสงเกษียณน่ะ ไม่ไหวอย่างเงี้ย รู้ไหมว่าเริ่มตอนเนี้ยถึงมันจะดูไม่พอ แต่ก็ยังดีกว่ารอไปเรื่อยๆ แล้วไม่ได้เริ่มเลย โห พูดขนาดเนี้ยไม่ follow ไม่ได้แล้ว กดติดตามจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์การเงินดีๆนะครับ